สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนกลับมาพบกับพี่เบค่ะในช่องเว็บ Zezoir เป่าขลุ่ยจีนนะคะช่วงนี้หายไปเลยเพราะว่าไปงมเพลงเพลงหนึ่งอยู่ก็คือเพลงบทเพลงแห่งคำพูดที่ถูกลืมวันนี้เอาชื่อภาษาจีนเขาไปแปะไว้ที่ Google Translator นะก็จะได้อันนี้มาแล้วก็เป็นเพลงประกอบอนิเมะเรื่องตัวร้ายอย่างข้าจะหนีเอาตัวรอดยังไงดีอันนี้เป็น นิยายที่พี่อ่านนานมากแล้วก็ ไม่ได้ดูอนิเมะสักทีจนมีน้องคนหนึ่งบอกว่าพี่เว็บคะแบบแกะเพลงนี้ให้หน่อยก็เลยเฮ้ยพอแกะเสร็จแล้วก็ หยิบมาอ่านอีกรอบนึงแล้วก็โอ๊ยเพลงนี้น่ารักดีนะจ๊ะความยากง่ายของมันอันนี้เป็นเพลงที่มีน้องเขาแกะโครงมาไว้ให้พี่มาปรับเป็นสำหรับตัวตารางโน้ตวางนิ้วแบบคีย์ดีที่พี่เว็บสอนไว้ในเพจนะคะฉะนั้นใครมีขลุ่ยอะไรก็ได้ถ้าฝึกแบบปิดหมดเป็นซอนก็ถือว่าสามารถเป่าโน้ตเพลงนี้ได้นะจ๊ะมาดูท่อน intro ตาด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 าเพลงนี้ไปฟังก็คือเร็วฉะนั้นเราก็ต้องเป่าเร็วเร็วนิดหนึ่ง ท่อนลงมา ใส่เสียงเอื้อนยาวๆเวลาท่อนจบต่อไปท่อนร้องเนี่ยย่อหน้าที่1กับ2นะคะ ความยากมันอยู่ที่การใช้เสียงสูงมันจะมีท่อนที่ใช้เสียงซอนสูงปี๊ดขึ้นมาแล้วก็บวกกับข้างหน้ามันขึ้นเป็นเสียงสูงอยู่แล้วข้อดีของการที่มีโน้ตด้านหน้าขึ้นเสียงสูงคือเราจะไล่ระดับลมได้ง่ายขึ้นข้อเสียคือถ้าน้องๆที่ยังมีลมไม่พอมันจะเหนื่อยขึ้นซอนจะยากแทนที่มันจะง่ายเพราะว่ามันค่อยๆไต่ลมตั้งแต่เสียงโดเรมีเนี่ยขึ้นมาเป็นซอนเนี่ยถ้าเราลมไม่พอเราจะเหนื่อยหมดแรงตรงที่ซอนแต่ถ้าเราลมพอมันจะง่ายแล้วเพราะมันจะไม่ค่อยๆสตาร์ทเครื่องแบบบรึ้นขึ้นไปทีเดียวนี่นะมาเพียบเล่นย่อหน้าที่1หรือย่อหน้าที่2ไปเลยนะคะ เตอดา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 มันก็คือใช้ลมแรงขึ้นกว่าเดิมนิดนึงมันไต่ระดับแล้วก็อันนี้มีสัญลักษณ์ใหม่ที่พี่ใส่เข้ามาเองนะคะปกติแล้วอย่างที่เรารู้กันเนอะในเพลงจีนเนี่ยเขาจะมีท่อนที่เป็นเอื้อนจังหวะเอื้อนของเขาอะแล้วพี่เว็บก็คือเหมือนใส่โน้ตแบบติดกันน้องอะไรเขาบอกว่าพี่เว็บค่ะหนูไม่เข้าใจว่าไอใส่โน้ตติดกันแปลว่าอะไรพี่เว็บก็เลยใส่ไอตัวเครื่องหมาย เหมือนหนอนอะให้รู้ว่าตรงนี้มันเป็นคำเอื้อนก่อนหน้านั้นมันจะได้ไม่ต้องใส่ลงไปอยู่บนตัวอักษรตัวคำร้องนะจ๊ะจะได้เข้าใจง่ายขึ้นอันนี้พี่เว็บใส่ขึ้นมาเองใน สัญลักษณ์นี้ไม่ได้มีเป็นแบบสากลอันนี้เป็นแบบพี่เว็บสอนเองนะแล้วก็ท่อนย่อหน้าที่2ย่อหน้าที่3เห็นไหมมันจะมีตัวหนอนอีกก็คือเป็นเสียงเอื้อนนะคะ ต่อไปขึ้นแผ่นที่2 ต่อไปย่อหน้าที่2ของแผ่นที่2แล้วก็ข้างล่างมันจะเป็นเสียงกีตาร์ลีดเนาะหลังจากนี้แต่พี่ขอพูดหน่อยว่า ตรงท่อนสุดท้ายของย่อหน้าที่2นะคะของแผ่นที่2เนี่ยมันจะมีแต่ดาดาดาเสียงมีกับเสียงถัดไปที่มันเป็นซอนอะถ้าเราขึ้นมีสูงขึ้นไปแล้วอะแล้วเราลดลงไม่เร็วพอเสียงซอนเราจะเพี้ยนนะคือเราต้องคุมลมดีๆอย่าลืมไล่เสียงให้นิ่งนะจ๊ะ ถ้าเราขึ้นเสียงมี ไปแล้วแล้วเราลงมาไม่ได้ซอนมันจะเป็นอย่างนี้ก็คือเพี้ยนนะเราต้องกดลงมาให้เป็นเสียงซอนกลางให้ได้ เสียงซอนน้อย นี่คือเสียงที่ถูกต้องถ้าเสียงนี้ผิด อันนี้คือผิดเพราะว่าเสียงมันแตกออกไปแล้วนะจ๊ะต่อไปย่อหน้าที่3ของแผ่นที่2หลังจากกีตาร์รีดเสร็จมันก็จะลงมาอยู่ตรงนี้ ขึ้นหน้าที่3นะ อ่ะ ย่อหน้าสุดท้ายของแผ่นที่3ก็ไม่มีอะไรวนคราวนี้มาดูเครื่องหมายซ้ำนะเพื่อแบบมีดอกจันซ้ำก็คือเราซ้ำย่อหน้าที่1ย่อหน้าแรกของแผ่นที่2แล้วก็มาซ้ำต่อเนื่องเป็นย่อหน้าที่2ของแผ่นที่2พอเล่นจบ ย่อหน้าที่2นะคะแล้วก็วนกลับไป ดอกจันแรกอีกรอบหนึ่งนะคะมันจะเป็นประมาณนี้พอเล่น2รอบปุ๊บก็คือดอกจัน1ดอกจัน2วนกลับไปดอกจัน1ดอกจัน2แล้วก็ท่อนสุดท้าย ที่เป็นขลุ่ยบรรเลงมันจะแค่ตรงนี้เอง ก็คือบรรทัดสุดท้ายเนี่ยของหน้าที่3ที่เป็นท่อนโซโล่ขลุ่ยนะคะลาทีโดทีซอนมีเลซอนมีอันเนี้ยมันจะเป็นแบบจังหวะปกติแล้วก็เริ่มช้าข้างล่างเป็นลามีเล โดมีเลลากยาวเล แล้วก็เป็นซอนลา ลากยาวเอื้อนเยอะๆเอื้อนเยอะๆเอื้อนเยอะอ่ะจบเพลงนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ตอบโจทย์คนที่ดูอนิเมะเนอะแล้วก็อยากเป่าขลุ่ยจีนพี่ว่าเป็นเพลงที่เป่าแล้วสนุกแล้วก็ฝึกการใช้เสียงได้ดีเลยคือเหมือนเราเร่งลมเยอะๆแล้วก็เหมือนเพลงเนี้ยมันทำให้เราต้องก้าวข้ามขีดจำกัดของคำว่า ปอดเรายาวไม่พอให้ได้เหมือนยังไงหนึ่งท่อนหนึ่งเขาคือหนึ่งลมยาวๆทั้งเสียงสูงแล้วก็มามีตกลงมาเสียงต่ำเป็นการฝึกการคุมลมที่ดีเลยนะคะเพลงนี้ค่อยๆฝึกไปนะคะน้องๆหลายคนเหมือนมาถามพี่ว่าพี่คะหนูอะซื้อขลุ่ยไปหนูอะเป่ามา3วันแล้วหนูยังไม่ได้เลยบอกเฮ้ยใจเย็น <laughs> มันจะต้องผ่านช่วงแรกไปก่อนมันเหมือนช่วงที่ยากสุดก็คือ ช่วงการทำให้ขลุ่ยมีเสียงช่วงการไล่โน้ตช่วงการไล่โน้ตเสียงกลางเสียงต่ำแล้วก็ขึ้นไปเสียงสูงเนี่ยสามอันนี้ถ้าหนูผ่านแบบแม่นๆเลยนะการไล่เสียงอะมันก็จะดีขึ้นที่เหลือคือเราต้องฝึกลมให้มากพอแล้วก็ฝึกเทคนิคเอื้อนต้องบอกว่าขลุ่ยจีนเป็นทักษะที่ค่อนข้างใช้เวลาแต่ถ้าเราพยายามจริงๆพี่รู้สึกว่ายังไงเราทำได้นะแล้วมันก็จะคุ้มค่ากับการที่เราฝึกฝนนะจ๊ะเวลาเราเล่นเพลงที่เราแบบเฮ้ยเราชอบแล้วเราเล่นมันอะเราจะแบบ feeling ยิ่งถ้าสมมติว่าเราอินกับเรื่องเรื่องนั้นเช่นทั้งซีรีส์ทั้งหนังทั้งอนิเมะทั้งการ์ตูนที่อย่างที่พี่อินกับเรื่องนี้นะมันจะแบบเป่าแล้วมันจะแบบมีความสุขมากก็แบบสนุกกับการเป่ามันมากนะจ๊ะโอเคก็เท่านี้แหละสำหรับเพลงนี้เจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบาย